การเช็คเบี้ยที่ไม่มีในระบบนะครับ เมื่อสมาชิกเข้ามาที่แอปแฟร์ดีแล้ว ให้กดที่ปุ่มเช็คเบี้ย และปุ่มเช็คเบี้ยที่ไม่มีในระบบนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กรอกรายละเอียดของรถยนต์ที่ต้องการขอใบเสนอราคาให้ครบถ้วน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อรถ รุ่นรถ ปีรถนะครับ กรอกให้ครบถ้วน แล้วเราก็ต้องระบุด้วยว่าเราต้องการทำประกันประเภทที่มีการระบุผู้ขับขี่ หรือไม่ระบุผู้ขับขี่ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีอุปกรณ์เสริมหรือติดตั้งอุปกรณ์ใหม่เข้ามาก็ให้ระบุด้วยนะครับ ทั้งนี้นะเราสามารถที่จะเลือกบริษัทและประเภทการประกันภัยได้สูงสุดถึง 4 บริษัทนะครับ เมื่อเลือกประกันภัยครบเรียบร้อยแล้ว เราต้องแนบเอกสารนะครับ ก็คือแนบสำเนาเล่มทะเบียนรถ แล้วก็แนบรูปถ่ายของรถ ให้ครบทั้ง 4 ด้าน จะดีมากเลยครับ เมื่อกรอกรายละเอียดและแนบเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดที่ปุ่ม เช็คเบี้ยที่ไม่มีในระบบ ระบบก็จะมีการแจ้งว่าได้รับข้อมูลในการขอใบเสนอราคาของท่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะแจ้งให้ทราบไปใน Line OA แล้วก็ทั้งอีเมลด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ ออกไปดูได้ตามคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ในอีเมลก็จะ มีรายละเอียด นะครับ ในเรื่องของ สำเนาเล่มทะเบียนรถและรูปภาพที่เราแนบ ไปในการขอใบเสนอราคา หลังจากนั้นนะครับประมาณ 1-2 วันทำการ เมื่อทางบริษัทได้รับ ราคาหรือเบี้ยจากบริษัทประกันภัยแล้ว ก็จะมีการแจ้งให้ท่านทราบใน Line OA นะครับหรือในแอป แฟร์ดีในเมนูรอแจ้งงานนะครับ